นี่แหละปัญหาที่เรามันยุ่งกันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะเราตีความหมายเอาเราไม่ยอมปฏิบัติให้มันรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เราก็เลยเกิดสงสัยแบบนี้ตายแล้วเกิดไหม ดวงจิตวิญญาณไปไหนไปตกนรกไปสวรรค์ไหมถามกันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา แล้วใครจะมาบอกเราได้เราก็ยิ่งถามก็ยิ่งสงสัยหลวงพ่อเองก็สงสัยเหมือนกัน บัดเดี๋ยวนี้หลวงพ่อไม่สงสัยเลยใครจะพูดยังไงเป็นเรื่องของคนนั้นไม่ใช่เรื่องของเรา เราเพียงเอาไม่ทุกข์ก็ใช้ได้ ถ้าหากเรารู้ว่าสัตว์นั้นเกิดเป็นอันนั้นสัตว์นี้เกิดเป็นอันนี้เราเหาะได้ถ้าทุกข์อยู่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ความหมายเลย เพราะพระพุทธเจ้าสอนแต่เรื่องแก้ปัญหาตัวเองแก้ทุกข์เท่านั้นเอง ถ้าคนใดไม่ต้องเข้าวัดก็ได้นะอย่าโทรหาหลวงพ่อว่าโอ้ยหลวงพ่อนี่ห้ามบ่ให้คนเข้าวัดบ่ให้คนทำบุญแล้วบ่แม่นอย่างนั้นแต่ว่าให้ฟังว่าความจริงเนี่ยไม่เข้าวัดจากทีก็ได้ไม่ตักบาตรจากทีก็ได้ไม่รับศีลก็ได้ถ้าเห็นจิตใจตัวเองแล้วนั่นแหละประเสริฐสุดที่ เข้าใกล้พระพุทธเจ้าที่สุดแล้วคนนั้นนะเพราะทุกข์ไม่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยบัดนี้คนเข้าวัดคนฟังธรรมรักษาศีลทำกรรมฐานแต่ทุกข์อยู่นอนไม่หลับคนใดพูดให้โกรธเกลียดพอใจอันนั้นก็ห่างไกลจากพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยเราว่าพระวักกลิกอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าจึงไม่เห็นพระพุทธเจ้าเพราะไม่เห็นธรรมนั่นเอง อันนี้แหละที่หลวงพ่อพยายามพูดกันอยู่ทุกวันไม่ใช่ห้ามนะจะหาหลวงพ่อเนี่ยโอ้ยไม่ต้องเอาเข้าไปให้หลวงตานี่กินละโอ้นั่นก็มันเข้าใจผิด หลวงพ่อไม่ได้ห้ามเนี่ยให้เรารู้แจ้งเห็นจริงเอาเองว่าอย่างนั้นแต่การทานนั้นดีแล้ว เพราะประเทศอื่นเขาว่าเรียกสงเคราะห์อนุเคราะห์ว่าซั่นบ้านหลวงพ่อว่าอนุเคราะห์เขาบ้างว่าซั่นและศาสนาที่เขาว่าอนุเคราะห์บ้านเราเรียกว่าทานคำเดียวกันให้ทานดีแล้วรักษาศีลดีแล้วทำกรรมฐานดีแล้วเฮ็ดวิปัสสนาดีแล้วใครยังโกรธเกลียดอยู่มีทุกข์อยู่กับไกลจากความจริงที่สุด แต่ความจริงธรรมะที่หลวงพ่อนำมาเทศนำมากล่าวนำมาตักเตือนกันนั้น จะคาดคิดเอาไม่ได้ หรือโดนเดาเอาไม่ได้เพราะว่า มีในหนังสือกาลามสูตรบอกเอาไว้แล้วว่าอย่าเชื่อถือ โดยเขาพูดตามกันมาทั้งนั้น อย่าเชื่อถือ โดยเขาเล่าลือกันมา อย่าเชื่อถือ โดยเห็นเขาทำตามกันมา อย่าเชื่อถือ ท่านว่าเห็นว่ามันมีอยู่ในตำราหรือคัมภีร์ท่านว่าอย่างนั้น แล้วก็อย่าเชื่อถือ โดยการเดานึกคิดเอาเอง หลายข้อนะ10 ข้อนะ แต่ว่าไปดูเอาเองมีคนเอาเทปไปเขียนหนังสือทอดออกมาเป็นตัวหนังสือ บางคำหลวงพ่อพูดเป็นภาษาบ้านหลวงพ่อเพราะหลวงพ่อพูดไม่เป็นภาษากลางหลวงพ่อจำเป็นต้องพูดภาษาเมืองเลย คนไปทอดเทปหรือเขียนมาเป็นตัวหนังสือบางคนก็ไปตีความหมาย อันนั้นมันก็ดีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไม่ดีนะเพื่อคนจะได้รู้แต่ความจริงไปตีความหมายทอดออกมาบางทีผิด ก็ได้อย่างที่เราว่าสัญญานี้เอง คำว่าสัญญาคำนี้บางทีหลวงพ่อพูดสัญญาอาจจะลึก หรือจะตื้นก็ได้ อันนี้เรื่องอาการเกิดดับก็เช่นเดียวกัน คำว่าอาการเกิดดับนี้หลวงพ่อก็พูดให้ฟังแล้วอาการเกิดดับบางคนพูดเอาสูงสูง มาเป็นต่ำๆบางคนพูดเอาต่ำๆขึ้นไปเป็นสูงสูงอันนี้ก็หลวงพ่อก็พูดว่าอาการเกิดดับเช่นเดียวกัน หลวงพ่อเคยพูดแนะนำเอาไว้หลายท่าน แต่คนเขียนหนังสือหลวงพ่ออ่านไม่เป็นนะ เขียนหนังสือก็เขียนมาถ้าหากเป็นภาษาหลวงพ่อตีความหมายได้ แต่แปลได้แต่ขอให้วงเล็บไว้ดีที่คำตัวเองยังสงสัยนะไม่ใช่ห้ามนะ ถ้าวงเล็บไว้เพื่อคนผู้ที่อ่านข้างหลัง คำพูดของหลวงพ่อเป็นอย่างนี้ จึงจะไม่เปลี่ยนแปลงบางคนตัดคำพูด ที่ไปแปลเป็นภาษาแล้วมันก็เลยความหมายก็เพี้ยนไป ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนอย่าเชื่อถือ โดยเขาพูดตามกันมาอย่าเชื่อถือ โดยเห็นว่าเขาเล่าลือกันมาอย่าเชื่อถือ โดยเห็นเขาทำตามกันมานี่จึงว่า ขอกับพวกเราทุกคนอ่านหนังสือไปพบบางสิ่งบางอย่างนั้นให้เข้าใจคำพูดของหลวงพ่อไม่คงที่ก็มีบางคำนะ อย่างว่าเตือนกันเอาไว้แบบนี้ถ้าคนในเอาเทปไปเขียนก็ตาม หลวงพ่อไม่ได้สงวนนะ แต่ยินดีคนเอาไปใช้ได้ แต่ขอให้วงเล็บเป็นความหมายไว้คำนี้เราไม่สามารถที่จะแปลออกมาได้ก็ต้องรักษาไว้แต่แปลออกมาได้แต่คำเดิมให้มันยังคงที่อยู่หลวงพ่อเข้าใจว่าเมื่อ อนุชนรุ่นหลังจะได้จำไว้เพราะเขาจะตีความหมายหรือเขาจะปฏิบัติรู้มาเป็นอย่างนั้น เห็นธรรมะเข้าใจธรรมะมันเกิดจากทางนามธรรม เกิดทางสติปัญญาเกิดจากการเห็นแจ้งเกิดจากการทำความรู้สึกตัวนี้เอง สัญญาจึงความรู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวอันนี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นความไม่รู้มันจะค่อยสลายตัวไป สลายตัวไปเนี่ยหลวงพ่อพูดสลายตัวไปนี่บางทีทางนี้จะว่ายังไงหลวงพ่อไม่ทราบ มันจะเลอะเลือนไปความไม่รู้มันจะหายไป เหมือนกับเราถูกระดานหรือถูที่สกปรกหรือซักผ้าซักเสื้อเราที่มันสกปรก เราไปขยี้หลายเทื่อนะ ยองเข้า ที่สกปรกนั้นมันจะเลอะเลือนไปหมดเลยแล้วก็ผ้าก็จะสะอาดขึ้นมาตามเดิมตัวสัญญาตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้บ่อยเข้าบ่อยเข้าสัญญาตัวนี้มันจะแน่น หรือว่า จำได้แม่นยำ แต่หลวงพ่อเองหลวงพ่อพูดเรื่องหลวงพ่อเอง หลวงพ่อไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่นมาพูดจึงว่าหลวงพ่อพูดแต่เรื่องของตัวเอง เรื่องตัวเองมีอย่างไรคนอื่นก็ต้องมีเหมือนกัน เพราะคนอื่นนั้นยังถูกปกปิดอยู่ก็ได้หรือถูกอัดแน่นอยู่ก็ได้ ดังนั้นจึงมาทำความรู้สึกตัวนี่ ให้มันรู้สึกพลิกมือก็ให้รู้สึกก้มลงก็ให้รู้สึกเงยหน้าขึ้นก็ให้รู้สึกเหลียวไปอย่างนี้ก็รู้สึกเหลียวมาอย่างนี้ก็รู้สึกพลิบตาอย่างนี้ก็รู้สึกมือขึ้นก็รู้สึก ตาเหลียวเลือดซ้ายแลขวาก็รู้สึกกลืนน้ำลายไปในลำคอก็รู้สึกนี่ บัดนี้หายใจเข้าหายใจออกรู้มันนึกมันคิดรู้ทั้งนั้น ก็เลยเกิด สัญญาอันนี้รู้ขึ้นมาสัญญาได้ตัวที่มันรู้น่ะสัญญารู้อันนั้น ไม่ใช่เราไปรู้จำมาจากตำราตัวสัญญามันรู้มันเอง จึงว่ามันไม่หลงมันไม่ลืม มันจึง แน่นแฟ้นแนบแน่นกับสิ่งเหล่านั้นจึงว่ามันเป็นของธรรมชาติมัน การปฏิบัติธรรมะก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราคุ้นหูเข้ามาหรือ สำนิสำนานเข้ามาแล้วไม่มีวันที่จะเลอะเลือนได้คำว่าปรมัตถ์บัญญัตินั้นต้องเห็นจิตใจเรานึกคิดพุ่น จึงเป็นปรมัตถ์ขึ้นมาจริงๆมัน เป็นปรมัตถ์โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันรู้ก็เป็นอย่างนั้นไม่รู้ก็เป็นอย่างนั้นจึงปรมัตถ์บัญญัติ อัตถบัญญัติคือลึกบุคคลที่เห็นจิตใจและชีวิตตัวเองเนี่ย ยากบุคคลที่จะเข้าใจ คนเราจึงเป็นทุกข์เพราะจิตใจมันนึกมันคิดนี่เอง เมื่อมันนึกมันคิดขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในความคิดไม่มีการหยุดการถอยเลย บางคนนอนไม่หลับ บางคนคิดอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย อันนี้พระพุทธเจ้าจึงว่าเป็นปรมัตถ์ บัญญัติขึ้นมา เพราะโดยตัวมันเอง จึงบัญญัติขึ้นมาตัวสัญญาตัวนี้เองมันจะบัญญัติขึ้นมันเอง ตัวสัญญาเข้าไปสัมผัสแล้วมันจะบัญญัติตัวขึ้นมัน ตัวมันขึ้นมาเองจึงว่าตัวสัญญาตัวนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย สัญญานี่ความหมายรู้จำได้ใครก็จำได้อย่างที่หลวงพ่อพูดนี่ฟังหลายเทื่อก็จำได้สิแต่ยังไม่เป็นสัญญาของเรา เป็นสัญญาของคนอื่นจำมาจากการได้ยินได้ฟังหรือตาเห็นตัวหนังสือเนี่ย ตำราเขาว่าอย่างนั้นอันนั้นเป็นสัญญาโดยที่ว่ามาจากตำรามันไปค้านเอากับ หนังสือกาลามสูตรบอกอย่าเชื่อถือ โดยเห็นมันมีอยู่ในตำราเนี่ยท่านบอกว่าอย่าเชื่อถือว่าบุคคลที่พูดนั้นน่าเชื่อถือเนี่ยเราไปเชื่ออย่างนั้นก็แสดงว่า เรา ไม่ฟังคำพูดให้มันดีๆ เราเคยได้ยินบางคำนะที่เราฟังกันแล้วมันตีความหมายไปไม่เหมือนกันนี่นะ อย่างที่พระพุทธเจ้ากับพระวักกลิกนี่นะ เราเคยได้ยินทุกคนเลยหลวงพ่อฟังมาแต่บ้านหลวงพ่อก็พูดกันอย่างนี้ พระวักกลิกเนี่ยชอบพระพุทธเจ้า ไปไหนมาไหนก็ติดตามพระพุทธเจ้าท่านว่าอย่างนั้น บัดนี้พระวักกลิกก็เลยไม่เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยถามพระวักกลิก พระวักกลิก พระวักกลิกตายเป็นไม่ตายเป็น ถ้าตายแล้วก็เน่าเหม็นเป็นไหมเน่าเหม็นเป็น ซีมาใส่ตัวอันนี้พระวักกลิกว่าเป็นพระพุทธเจ้าตีครับตายเป็นไหมตายเป็น ตายแล้วก็เน่าเหม็นเป็นไหมเน่าเหม็นเป็นถ้าหากตายเป็นเน่าเหม็นเป็นแล้วจะเป็นพระพุทธเจ้าได้ยังไงเนี่ยท่านว่าอย่างนั้นตัวนี้สำคัญนะตอนที่จะพูดต่อไปนี้นะ ท่านว่า เอาไม่ต้องพูดถึงไรหนีมันเนี่ยพูดว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเนี่ย ผู้ใดไม่เห็นธรรมผู้นั้นไม่เห็นเราจะจับสายจีวรเราอยู่หรือจับนิ้วมือนิ้วเท้าเราอยู่ก็ไม่เห็นเราเสื้อไม่เห็นธรรมเนี่ย แล้วบัดนี้คันเห็นธรรมเราต้องไปเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ย พระพุทธเจ้าก็แสดงไว้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าอันนั้นมันเป็นวัตถุ มันเป็นวัตถุธาตุมันเป็นดินน้ำไฟลมท่านว่าอย่างนั้นแต่คนก็เลยไปปฏิบัติธรรมะไม่ใช่คนอื่นและหลวงพ่อนี่เองนะพูดตัวเองนะดีกว่านะมันจึงจะ ไม่ขาดเคลื่อนเนี่ยเราเองเนี่ยพูดว่าต้องเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยมันเป็นแต่ความจริงท่านให้เห็นตัวเรานี่เอง กำลังทำกำลังพูดกำลังคิดนั่งอยู่นอนอยู่เดินไปเดินมาให้เห็นตัวเรานี่เองท่านว่าเห็นเราท่านไม่ใช่เห็นพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เห็นพ่อเห็นแม่เราเนี่ยเห็นตัวเราเนี่ยจะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราเนี่ยเห็นตัวเราจริงๆเนี่ย อันนี้แหละมันตีความหมายมันผิดนั่นอันนี้เราต้องเห็นรูปพระพุทธเจ้าเห็นเหาะมาลอยมาดวงจิตวิญญาณพระพุทธเจ้าอันนั้นก็เห็นจริง แต่ของทุกเห็นนั่นน่ะไม่ใช่เป็นของจริงเนี่ยฟังให้มันดีนะที่เห็นจริงแต่ของที่เห็นนั่นไม่ใช่เป็นของจริงทำไมจึงไม่เป็นของจริง เราจะเห็นจริงทำไมมือตาขึ้นแล้วก็ไม่เห็นจิตเราลอกลวงเราเอง คนโบราณท่านจึงสอนเอาไว้ว่าจิตคนเนี่ยเร็วที่สุดเหมือนกับลิงว่าท่าน จิตคนเนี่ยเหมือนกับลิงลิงให้มันนั่งนิ่งๆมันไม่ได้มันต้องกระโดดโลดเต้นนั่งอยู่อย่างนั้นอย่างนี้แหละมันเป็นจับนู้นจับนี้ ท่านจึงสอนว่าจิตคนเนี่ยวอกแวกกอกกลับได้ไว ดุจมีลานไขในต้น เราท่าน ควรบังคับกลให้จิตหมุนมาแต่ในทางข้างดี พอปล่อยไว้บัดเนี่ยเขาปล่อยมันเขาบ่รู้จักมัน ให้มันหมุนไปในทางข้างกีทำที่มีก็จากหนีจากนายหายสูญทำอะไรมีมันหนีไปก็ความรู้สึกไม่มีนั่นเอง ก็ไปรู้ไปดูความคิดนั่นเอง มันนี่ความรู้สึกก็เลยสูญไปหายไป อธรรมเข้าครอบงำมันอธรรมอันนั้นความระยำสมบูรณ์ก็ปิ้นปอกหลอกตนเนี่ยใจมันหลอกเรา แล้วก็เห็นหลวงพ่อเคยพูดให้ฟังหลวงพ่อเห็นเลขเนี่ยเห็นลอตเตอรี่เนี่ยหลวงพ่อเดินจงกรมไป หลวงพ่อยังคิดว่าจะไปซื้อเลขเนี่ยเพราะหลวงพ่อไม่รู้ทันกลไกของความคิดนี้เอง เมื่อมารู้กลไกของความคิดแล้วโอ้มันเป็นมายา ความคิดนี่มันเป็นมายาจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้เราเข้าใจรู้จริงของจริงเป็นจริง ที่หลวงพ่อพูดนี่รู้ตัวเองไม่รู้ทุกคน ฟังแล้วไปพิจารณาเอาเองเดินจงกรมบ้างทำความรู้สึกตัวรู้ขึ้นมาสัญญาตัวนั้นจะรู้ขึ้นมา เพราะสัญญามีในคนทุกคนไม่ยกเว้น ความคิดมันจะปรุงแต่งตัวเราอยู่เสมอไปให้มันมีความคิดปรุงแต่งนี่ท่านว่าอย่างนั้นจึงว่าสังขารปรุงแต่งเนี่ยเวทนาสัญญาสังขารมันปรุงมันแต่งถ้าเรารู้ดีแล้วทำไมจึงให้สังขารปรุง เราไม่รู้ เราไปจำมาเราไม่มีสัญญาตัวนี้เมื่อสัญญาตัวนี้เห็นรู้เข้าใจแล้วโอ้นี่ หนีจากความคิดแบบนี้จึงว่าวิชา รู้แจ้งรู้จริงนะอวิชชาคือไม่รู้อันนี้นี่เอง เราเข้าไปในความคิดเราก็ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดก็เพราะหูเนี่ยเดินจงกรมไปบางครั้งนะหลวงพ่อเทศให้ผีฟังก็เป็นเทศให้คนฟังก็ได้เนี่ยเทศให้เทวดาฟังก็ได้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอันนั้นแหละความคิดปรุงแต่งสังขารปรุงแต่งหนีจากความคิดอันนั้นให้พ้นทันว่าอย่างนั้น แต่ว่าหลวงพ่อคิดเอาเองนะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าอันเนี้ยจึงว่าพระวักกะลิกหนีไปให้พ้น อย่ามาอยู่ใกล้เราเลย คือว่ามันเป็นความคิดที่ปรุงแต่งนั่นเองแต่เราเข้าใจอย่างนั้น